สวัสดีครับ วันนี้พาแก๊งเด็กๆกลับบ้าน เอามีช้างป่วยมาด้วยฮะ
รักดีๆเลย เย้
<laughs> บักเลย
เลิศ
อาจีอ๋อเจ็บขาครับ
เลิกดีๆ
เฮ้ยเจ็บ เฮ้ยอาจีเอาเย้ย ปอ ชื่น พี่ชื่อครับพี่เดียเพิ่งหายเป็นโควิดนะครับก็มาทำงานวันแรกนะครับวันนี้ ทิปเยอะเลยนะฮะ คนละประมาณ300 400ได้อยู่ทำได้อยู่ ทำไมชื่อน้ำตาไหลลูก ไอเดียชื่นเอาไปล่างเอาไปฉีดยานะ ฉีดเหา พี่บัวก็ฉีดโนก็ฉีดได้โน น่าฉีดอีกวัน2วันนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ต่อเนื่องไงฉีดบ้างมันต้องฉีดเช้าเย็นเช้าเย็น อันนี้นานๆอันนี้วันที่ฉีดตอนเย็นไม่ได้ฉีดแต่พรุ่งนี้เช้ามาฉีดครับมันก็เลยไม่ต่อเนื่องครับ แต่ก็ฉีดหลายๆวันเอาไม่เป็นไร นะ ผมว่าจะขี่นาโนนะ แต่ป๋อคงถือโทรศัพท์ไม่นิ่งเนี่ย เอามาเลิศเอาได้เจ็บขาอยู่ หูตัวโตนะครับดู ใหญ่มาก พี่บัวใหญ่มาก พี่บัวครับ โอ้โห มาปีนี้เพิ่งรู้ว่าลูกบัวใหญ่มาก สูงขึ้นสูงขึ้นเลย อายุครบ7 ขวบแล้วนะครับดูว่าปีหน้าจะสูงขึ้นเท่าไหร่เดี๋ยวมันต่อสัญญานะฮะน่าจะขึ้นไปประมาณสัก2อันนี้2 เมตร 3เนาะ น่าจะได้อยู่ประมาณสัก2 เมตร 5นะครับ พี่เลิศ โนจนตัวเท่าแล้วนะเลิศเอาหายแล้วบ่ ไอ้ยะ นี่แม่ แสดงว่าแลนตามผู้ใดประท่านดอกขาเจ็บนี่
บอกกันในย่านนี้งอ
โอ้ไปเลยวะ
อัตโนมัติเลยเด้น
800,000เลยวะ
อืม
800,000เลย800,000โอ้ยนี่เขาไม่ให้รุ่นบ่
บ่คนละอย่างครับเขาวัยรุ่นไปน้ำน้ำหมดแล้ว
บ่วะ ไปน้ำมาแล้วบ่
งานครับ
เพราะว่าเราไปหาจับปลาอยู่เขามา
เออเราไปหาปลากินด้วยเราไม่เขากินแล้ว
<laughs> มากินเกลือว่าเราไปไหนกินเกลือเรากินปลาครับสวัสดี ไม่กินเกลือแต่กินปลานะฮะคุณตาลุน หยอกกันลุนแล้วมีความสุข พี่ชื่นนำหน้าเลยครับ โอ้
นี่พี่เปียกที่ตัวนี้
เฮ้ยเอารถเอ็มลอยเลย ซื้อกระเทแล้วเอ็มลอย เออง่ายเลยง่ามเลย แต่ปีเยอะ20 กว่าวะ เอาหัว
โอ้โหกันครับ
บัว ใหญ่ทำนี่เป็นตะยาน
ย่านแล้ว
ฮะ
ย่าน
ไม่แม่นคุณนี่ตึ๊บเลยเนี่ย
ผมมันจะเจอกันเล่นแทนกัน
บาร์บแลนเดอร์ อาจจะยืนเบื้องไกลๆแต่ว่า
เล่นอะไรหุบมาอะไรจังที เฮ้ยมาแล้วไอ้มาแล้วมาแล้ว
โซ่เนี่ยก็จะเป็นแบบโซ่เรือเส้นใหญ่ๆนะลากทีหนึ่งปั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 ง ฮะ
ตาห่างใส่ว่าหั่น
โซ่
เออพอดีเลยมาตรฐานบ่เกินไปอยู่ดี
ตัวยูดิตัวแตนเลด
นั่นแหละเลย
ตัวยูเรือมีไหม โนใส่ไหมลูกโนใส่โซ่อะไร
จะเอาโซ่เลยลูก
เอาโซ่เล็กโซ่ใหญ่ หน่อยหน่อยหน่อย หน่อยหน่อย
บางคนเคย
ว้าว หล่อมากหล่อมาก สูงมองไม่เห็นเลย โตตอนไหนวะเนี่ย เท่าพี่ชื่นยัง น่าจะเท่านะปีนี้น่าจะแซงนะ เกิดหลัง2 ปีเดี๋ยวว่าน่าจะแซง มาแซงช่วง 7-8 ขวบนี่แหละ แก๊งเด็กเนี่ย แก๊งเด็ก เมื่อวานแซวอ้นนะหัวนะ เมื่อวานแซวอ้นนะอ้นจำได้ไหมยังจำได้ไหมดิ เมื่อวานอ้นขี่พี่บัวมา หัวเขายืนอยู่ ผมก็เลยบอกซ้อมไว้ซ้อมไว้เดี๋ยวไปเลี้ยงพี่เดือนเยอะ อ้นบอกจับฮอนดาหุ่นยี่ ภาษาอะไรเดือนจับถึงดาวนั่นวะ หยอกกันหยอกกันครับ
นี่ไอ้ต้องจับมาตีเล็กสิ
ไหนหูใครจับตำรวจ ตีเล็กวะชื่อตีเล็กนะชื่อนักเลย
นี่ดินอยู่นี่
เลือดงายาวขึ้นอ่ะปีนี้ไม่ได้เล่นดินบ่วะฮะ ไม่ค่อยเล่นเนาะ
บ่ค่อยเล่นสูง
โอ้ปกตินี่แบบ เสมอเลยนะงานนี่ตรงมากนะครับ
เล่นม่วนเลย ไอ้
เนี่ยสองบ่าวสาว เดินคู่กัน แต่ช้างตกมันเนี่ยเขายังไม่ได้เอาออกมาเลยจากหลักเลยนะครับ ช้างตกมันอยู่ฝั่งนู้น ที่สั่งให้เจ้ภัยเดินอ้อมหมู่บ้านนะให้เล็บเขาขูดอ่ะ ให้เล็บเขาขูดกับพื้นให้มันสวยๆเหมือนพี่บัวนะครับ มันสวยๆเหมือนพี่บัว เพราะว่าถ้า ไม่ค่อยเดินก็จะเล็บยาว วันนี้โนเดินช้าได้ปะ บอกบังคับให้โนเดินช้านะ ที่ผมชอบตรงนี้โนมากเวลามองแล้วก็ตลกดี อ้วน ชื่อว่าเดินไปกินไปครับตามภาษาเด็ก
โอ้ยไปใช้บักมาเอาเรากินน้ำบัก
เฮ้ย ช้างอะไร
มาอยู่เว้น
โอ้นึกว่าช้างเป็นอะไรอีก
มามันนั่งได้ด้วยกันนี่
นึกว่าช้างเป็นอะไร เสียงดังไม่ได้นะแถวนี้นี่ เสียงดังอุกเอกโวยวายนี่ ว่าสร้างรุดกะ สร้างเฮ็ดคนนะครับ พอสร้างเฮ็ดคนกะ ยังคน มาสร้าง ตีกันเอง มาสร้างครับแม่บ้านทะเลาะกัน เหลือเฟือ วันหนึ่งนี่ช้างต้องเดินเป็นหลายกิโลนะเดี๋ยวแอบไปดูพี่ฟุกดีกว่า พี่ฟุกของบัว พ่อเดียวกัน เดี๋ยวแวบมาดูให้นะครับ แวบมาอัพลงให้แม่ดูหน่อยว่าพี่ฟุก เป็นจึงได้งายาวขึ้นแล้ว กูถ้างาไม่หักมันจะยาวมากนะ ฟุกฟุกฟุก ไอเดียอยู่ตรงนี้สะอาดดีว่ะเดียนะ ตัวยูหลุด เห็บเห่านั้นถ้าได้แพร่นี่ก็แพร่เร็วนะ แป๊บเดียวนะ หัวผูวงข้างนอกอะไรยังคิดว่า บงนี้ผูได้ยัง แฉะอยู่นะ อีกสองแดด แดดสองแดด พี่ชื่อหน้าย่น พี่ชื่อหน้าย่นจังเลยครับ พี่ชื่อหน้าย่นจังเลยฮะมาดู เป็นไงเดียนมชื่นขึ้นไหม เงียบกิ๊บ ขาดังแมบ นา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  นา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  ฮันโนพี่ขอจกหน่อย โอ้ ท้องกลางมากเลย ชื่นท้องกลางมากเลย โมเมนตอนเข้าไปอยู่ไอ้ ตอนนั้นลูกของเอเพลวะ ลูกของเอปุยไหม กระซ้ำนี่ไหมหรอหัวเอียงนะอี ยกบ่
แม่น
เป็นวะหน้าตาแบบนี้เลยนะ
แม่นมันทั้งแม่นเฮ้ย
โอ้ โอ้นาโนตาเหลือก
มาเดินมา
เข้าไปมันอะซ้ำนี่นายกกันนะ
ถอย
มือมันลูกลายเลยวะ
ยก
เพียบ ลู
มามันได้ลูกเหรอถอยมา
กจักตัวละ
อาตอนผมอยู่ไงตัวเดียว ถอยมา
โนเอ้ยลูก เอาเอ้ยได้ถูเนี่ยมันมากเลย
มา มาแล้ว
เมื่อไหร่หนูโตลูกโน วาร์ปไปตอนโตเลยได้ไหมอยากเห็นหลานละ อิ่มแล้ว เอ้ยนะ
ยาต้องห้อง
ขี่ตรงไหน ไม่ถึงยาเลยไปเดินเดิน อะไรก็บัวนะครับดู
หมุนมา หมุนมา
ไม่ว่าจะรถไม่ว่าจะลูกนะฮะก็บัวหมด
หมุน ถอย หมุนมา เดินมา
ฉีดดวงหางอ่ะนะ
มามา
หางพี่บัว
เดินมา ถอยถอยเดิน ถอยมา
พอละทำมันละ
เอา มาดิมา มา เดินมา ถอย เดิน มามามาเดินไป
เดี๋ยวเอาน้ำฉีดบัวแป๊บหนึ่ง
มา มา เดิน เอา
พอละพอละ
มาดิมา
พี่ชื่นหางแหว่งละเดียทำไมหางแหว่งวะเดีย
อ๋อ
เอา
ครับจะไปงานสั่ง
แต่กลับไปอย่างนั้นสั่งขั้นเลยนะ
ขั้นเลย
เอา อันนี้ที่เขาไหมนี่ที่พี่ชื่นนั่นนี่ ที่เก่าพี่ชื่นนั่นนี่
หมุน เดิน
โน ไอ้ปออุตส่าห์กวาดอ่ะ เอ็งเล่นซะพังเลยลูก
เดินไปเลยเดินไปเดินไป
เพื่อนจ๋า โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายพี่ฟุกให้ดูนะ เดี๋ยวแสงหมดก่อน ก็น่าจะได้ดูพี่ฟุกจากคลิปนี้แหละต่อไปจากคลิปนี้นะ เฮ้ยมันย่นหมดทั้งตัวเลยว่ะ อ้วน ลายมาแล้ว เดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้ หนู หมู ถ่ายรูปลงกัน หมูโนหมูโนนะเราไปดูฟุกกันนะครับ สวัสดีครับ